มทลายมากจริง <laughs> ขอบคุณมากจริง ขอบคุณนะครับผมนั่นเป็นเพลงเพลง ในอัลบั้มเก่าของผมนะครับผมประกอบละครเรื่องฮีโร่พันรักใครเคยดูบ้าง ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากที่ยกที่ยกมือกันสามคนท้วนด้วยกันขอบคุณมากเลยวันนี้วันนี้มีเพลงเพลงล่าสุดอีกหนึ่งเพลงมาฝากกันชื่อเพลงว่าบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ อ๋อ กรี๊ดกันนี่รู้จักใช่ไหมอ่ะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวร้องเพลงนี้ด้วยกันนะแล้วมีกิจกรรมให้ทำระหว่างเพลงเยอะเลยทีเดียวนะ จับตาฟังคำพูดของเราให้ดีระหว่างเพลงนี้ จับตาเอ้ยจับหูฟังสิจับตาดูจับหูฟังโอเคครับมาเลยฮะ เริ่มเรามาเริ่มต้นด้วยขอมือหนึ่งมือของทุกคนก่อนดีกว่ามา หนึ่งมือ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  หมุนไป เออนั่นล่ะ ข้างนี้ได้ไหมเย้ เก่งมาก แต่เบาๆอกบางๆปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไป มองกันไปมองกันมายิ่งส่งในตายิ่งเหงาใจ คนก็สวยตาก็ใส อะไรอะไรก็สวยงามดาวก็อยู่ทะเลก็ยังให้ปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไปสองมือมา เพิ่งมารู้ตัววันไหนคืนนี้มีแค่สองเรา เหลือแต่แสงดาวกับเราเท่านั้น โอกาสเปลี่ยนพลันมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้ จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอโอ้โห ขอบคุณครับมาเฮ้ <laughs> น่ารักที่สุด ตัวเล็กอยากเต้นไหม เอาคนนี้ด้วยมาเลยพี่ บอกตัวเองสั่งตัวเองจะทำอะไรต้องใจเย็นคำว่ารักไม่ใช่เล่นๆทำไมจำเป็นอย่าพูดไป คำว่ารักดูเล็กๆแต่ว่ามันแทงทั้งหัวใจถ้ามันไม่จริงถ้ามันไม่ใช่จะพูดออกไปเดี๋ยวเสียคนไป เพิ่งมารู้ตัววันไหนคืนนี้มีแค่สองเราเฮ้ เหลือแต่แสงดาวกับเราเท่านั้นออกสเต็ปเต็มที่เลยพี่ โอกาสเพียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้ จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมทำทุกที่ที่ร้องเพลงนี้ขอดูสองมือของทุกคน ใครชูขอให้รวยใครชูขอให้หล่อใครชูขอให้สวยใครชูขอให้เดินเดินขึ้นอ่า แล้วเรามาปรบมือพร้อมกันดีกว่าข้างหลังด้วยนะครับผมข้างนอกร้านด้วย เยี่ยม เดินดังมา เฮ้ ปรบมืออย่าอยู่นะ ป้า เพิ่งมารู้ตัววันไหนคืนนี้มีแค่สองเรา เหลือแต่แสงดาวกับเราเท่านั้น จุมือโอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไงปรบมือได้มาถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอโอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ สองมือ เฮ้ เยี่ยม เฮ้ เฮ้ โอ้ เยี่ยมมาก อย่าโยกอย่าตกอย่าตก เย้ ปรบมือตัวเองหน่อยแล้ว น่ารักอ่ะ น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ อ๋อครับผมอ่ะ
เล่นอะไรกันน่ะเล่นอะไรกัน
ฮะ เขา
อยากอยากรู้บ้าง
ก็ช่วยกันปรบมือร้องรำทำเพลงไงวันนี้น่ะทุกคนมีส่วนร่วมในการ entertain ตัวเองด้วยนะฮะ